ลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเป็นจากภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุดงาช้าง 2. เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงาหรือลายคล้ายชามสังคโลก 3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอเนื่องจากผสมน้ำมันตัางอิวมากขึ้นแต่แข็งแกร่งมีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบาวกว่าพระพิมพ์อื่นๆ 5. ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือสีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้างสีขาวสีขาวตุน่นมีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรีทางเมตตามหานิยมทางดนบรรดาลให้มีโชคลาภทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกันคือกว้าง4.1เซนติเมตรสูง6.1เซนติเมตร โดยหลวงวิจาร์เจรไยเป็นผู้ทำแม่พิม์พให้คุณหลวงสิทธ์หัวหน้าช่างสิบหมู่นายเจิม・ใมนายจรวงช่างหล่อคู่แฝดและช่างตกแต่งในพระราชวังมีช่างสิบหมู่ช่างบ้านช่างหล่อช่างต่อเรืออู่บางขุนพรมนอกช่างอ่างทองและช่างอายุทยาแต่ละช่างก็แกะแม่พิมพ์มาถวายท่านโตกันเยอะแยะ ทุกคนที่แกะพิมพ์มาให้ท่านโตปู่คำว่าท่านโตว่าสวยทั้งนั้นเพราะเจ้าของแม่พิมพ์พระทุกพิมพ์มีเจตนาดีจึงเอามาถวายนี่เป็นคำพูดของท่านโตปู่คำว่าท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวยแม่พิมพ์นั้นไม่สวยพวกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมายและผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้น จะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัดทุกพิมพ์เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังหลวงวิจารณ์จิรไนได้มาแก่แม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจังตอนได้เป็นสมเด็จแล้วแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เป็นแม่พิมพ์ที่แก่จากหินอ่อนแทบทุกพิมพ์จึงคมชัดและสวยงามมากกว่าพิมพ์ใดๆเมื่อเวลาจะสร้างนั้นสมเด็จมีดินสอเหลืองแท่งใหญ่อยู่แท่งหนึง่ง จะให้ในายน้อยซึ่งเป็นง่อยและอาศัยอยู่กับท่านมานานแล้วเลื่อยดินสอเหลืองออกเป็นชิ้นเล็กๆและวนำลมผสมกับเนื้อและเปลือกกล้วยตำจนละเอียดดีแล้วจึงให้ในายน้อยกับพระธรรมถาวรช่วงช่วยกันพิมพ์พระลงในแม่พิมพ์ที่ช่างเทศและหลวงวิจารเจรนยัยเป็นคนแกะแม่พิมพ์ให้ใหม่เป็นแม่พิมพ์ขนาดเล็กรูปหลังเบีย้ยฐานสามชั้น เสร็จแล้วใส่บาทเก็บไว้ในกุฏิชั้นในแล้วทำพิธีปลูกเสกวันละสามครั้งคือเช้ากลางวันและหัวคำ่ำวัสดุที่ใช้สร้างพระท่านจะประคุณพระเทพยานเทวีละมูลสุตาคโมวัดระฆังอ้างคำบอกเล่าจากท่านเจ้าคุณพระธรรมถาวรช่วงซึ่งเป็นพระฐานานุกรมของเจ้าประคุณสมเด็จอีกต่อหนึ่งว่า การสร้างพระสุเด็จของเจ้าประคุณนั้นท่านใช้ปูนเปลือกหอยเป็นหลักเพราะเปลือกหอยด้านในมีมุกส่องประกายสดใสผสมด้วยข้าวสุกเกสรดอกบัวขี้คลายใบยเสมาน้ำมันตังอิลเนื้อและเปลือกกล้วยหอมขี้ทูบในพระอุโบสถด,ดินกรุดตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้วและผมวิเศษในทางแคล้วคลาด